โดนเหล็กร้อนลวก สไลด์อัลไพน์อันตรายจริงๆ วันหยุดฤดูร้อนของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง กลายเป็นฝันร้ายชั่วชีวิต เคนนี่ เอ็ดเวิร์ดและลูกชายของเขาต้องทรมานจากแผลไหม้อย่างรุนแรง ในขณะที่ทั้งคู่นั่งบนสไลด์ที่โอลิมปิกพาร์คในยูทาห์เชื่อว่าทางสวนไม่ได้ให้คำเตือนเกี่ยวกับอันตรายของสไลด์กับผู้เล่นมากพอ เคนนี่และลูกชายวัย 4 ขวบได้เล่นสไลด์อัลไพน์จู่ๆ เครื่องเกิดติดขัดขณะเลี้ยว ส่งพวกเขาให้ลอยไปทิ้งตัวบนโลหะที่ร้อนจัด เคนนี่คว้าขอบของสไลด์ที่ร้อนจัดไว้ได้ ขณะที่คว้าลูกชายมาวางไว้ที่ตักของเขา เหตุการณ์แสนฉุกละหุกทำให้เขาไม่ได้ตระหนักถึงความรุนแรงของบาดแผลที่ตนได้รับ จนกระทั่งลูกชี้ให้เห็นว่าผิวบนมือของเขาได้ลอกออก แสดงให้เห็นเนื้อด้านในที่บวมแดงอย่างน่ากลัว เคนนี่ได้ขอให้พลเมืองดีรายหนึ่ง ช่วยนำเด็กส่งให้กับคุณแม่ที่รออยู่ด้านล่าง คุณพ่อลูกสองชาวเท็กซัสรายนี้ได้รับบาดแผลไหม้ 3 องศาทั่วร่าง โลหะร้อนได้ลวกบางส่วนของขา ข้อศอก และเกือบ90%ของด้านหลังของเขา แม้ว่าผู้เล่นจะได้รับคำเตือนว่าไม่ให้สัมผัสสไลด์ร้อน แต่ทางสวนไม่ได้แจ้งให้ทราบว่า การทำเช่นนี้อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสาหัสได้รุนแรงแค่ไหน ขณะนี้ครอบครัวของเคนนี่กำลังพยายามให้ทางสวน มีคำเตือนที่ชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสไลด์ ในเมื่อทางสวนได้มีกฎให้ผู้เข้าเล่นเซ็นเอกสารรับรองว่าทางสวนจะไม่ต้องรับผิดชอบในกรณีที่เกิดอาการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตใดๆ คุณผู้ฟังคิดว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นความผิดของใคร ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ